ค่ะสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขนนะครับพ่อกับผมนะฮะพี่จ้ายำยังแรงคือเก่าวันนี้บ่ต้องอย่างมากมายดอก รอบสุดท้ายของปีนะครับบอกเลยว่าเบิดแล้วสิบ่ได้กินอีกแล้วสำหรับปีนี้ของปีหกห้าครับผม ต้มอึ่ง บ่ได้กินอีกแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเบิดแล้วนะครับรอบนี้ก็อันตรายซะเหลือเกินนะเออ รอบนี้อันตรายเพราะว่าข้างในก็บ่รู้ว่ามันเป็นอหย่างนะพี่น้องเนาะมันก็ตกหลายน้ำหลายฝนหลายอย่างแล้วล่ะ เอา เฮาก็พิจารณามึงเอาเด้อผู้ใดกินอึ้งกินหยังก็ได้ โอ้มึงครับผม แซ่บๆไปเลยมื้อเนี่ย มื้อนี้กินแตะมันนี่ล่ะมื้อนี้เขาเขาบ่ต้องครับผม นะเขาบ่ต้องบ่ต้องอีหยังมากมายพร้อม แนวไหนมันสิแซ่บแนวไหนมันสิจวดนี่โอ้นำโลดมึงครับผม อืม เอา มึง บ่สะใจ โรยเข้าไป โรยเข้าไปพี่น้อง โอ้ ใส่ละซ่อน <laughs> โอ้ลองคอกันนะพี่น้องเด้อ แต่รอบนี้นะครับต้องมึงต้องมึงท้องมัน นะเพราะว่าฝนมันตกหลายรอบแล้ว มีใครบ้างล่ะ รอบสุดท้ายมันมักจะเป็นแบบนี้พี่น้อง นะพี่น้องบางคนที่บอกผมถามผมถ้าเข้ามาในแฟนเพจพี่จ้าใครมันเมือกเมือกนะใครเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องนะผมเห็นมึงอ่ะ มันเป็นลักษณะแบบเยลลี่แบบนี้เด้อเนี่ยจำไว้เลยครับผม นะเป็นเยลลี่ขาวๆเนี่ยอย่าไปกิน <laughs> อืม อย่าไปกินเด็ดขาด บ่ต้องไปกินมัน โอ้ยตัวนี้นะผมโมมนี่เรียบร้อยเลย <laughs> มึงกับผมเนี่ยต้องเอาออกเด้อ โอ้ยไข่เยลลี่มันจะไข่เยลลี่อีกแล้วพี่น้องเอา ออก เอา สำหรับต้มอึ่งนะครับปีนี้ผมได้กินค่อนข้างที่จะหลายรอบมาก นะ ตั้งแต่พูดหลักต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาผม บ่เบื่อ กินยังได้กับบ่เบื่อ แซ่บ โอ้นี่มึง <laughs> เอาออกเลยครับผม เอาออกเลย มันก็คือฝนแรกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ถ้าฝนแรกนี่โอ้โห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  ถามว่ามันบ่ มันกับมันอยู่นะแต่ว่ามันก็ สู่ช่วงแรกๆบ่ได้ อืม นี่คือไข่ที่เราต้องการ อืม รุ่นอยู่อ่า ตัวนี้คือไข่ที่เราต้องการพี่น้องอืม เอามือกดเมืองมันครับมันสีแข็งๆ เนี่ย โอ้ อืมไข่เนียนๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืม <laughs> ลืมมึง <laughs> ลืมมึง ผมลืมมึงพี่น้อง เนี่ยมึง ถ้าจงไว้นี่เรียบร้อยเลย นี่แหละนะครับข้อเสียของการบ่กินอึ่งฝนแรก มันเป็นแบบนี้ การกินมันก็มีความระมัดระแวงพี่น้องนะครับเพราะว่ามันฝนมันตกมาหลายฝนแล้วไงนะ อึ่งมันก็ออกจากขี้ดินแล้วมันก็ไปหาอยู่หากินแล้วพี่น้องนะครับ ในท้องอาจจะมีดินแน่ นะตัวเนี้ยดินเต็ม นะครับผมให้เมืองก็ได้เอาตัวเนี้ยบ่เป็นตะกินเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยต้องเอาทิ่ม มันอาจกินดินแน่ โอ้ กินแมงไม้แน่ สู้มือนี่มีทิชชู่มาพร้อม อืม ไม่ต้องอย่างมากมายหรอก มีแต่ตัวไข่อันเป็นฟอพี่น้องเอ้ยเนี่ย เราทิมนะ อืม ได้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  อืมตัวนี้ได้เลยครับผม ตัวนี้ผมสิวัดใจเลยนะ ท้องบ่แพ้แหละนะบ่รู้ว่าอหย่างอยู่ในท้องครับผม นะถ้าดวงดีก็มีแต่ไข่ ถ้าดวงร้ายก็มีขี้เหงื่อมีแมงเม่าแมงเม่าบ่มีดอกนะมีขี้เหงื่อมีก้อนดินครับผมบ่ต้องอหย่างมากมายเด้อพี่น้อง อืม ถือว่าสมผมโชคดี มาโถ พฤษภาหกห้า นะครับ เป็นที่สิ้นสุดนะครับของอึ่ง ปีหกห้า กินนับบ่ถ้วนสำหรับปีนี้นะครับถือว่ากินตุนไว้ได้ เกินไว้เลยคือแก้ความอยากแก้ความกระหาย นะครับเป็นเมนูที่ผมมักนะครับผมบอกเลยต้มอึ่งเนี่ยเป็นเมนูที่ผมมัก เอาอย่างมาแรกก็บอกหรอก อืม สำหรับหลายคนก็ยังบ่ได้กินเด้อพี่น้องนะแต่ว่า เดี๋ยวผมสิสรุปให้ฟัง โอ้ อะสิสรุปให้ฟังมาเนี่ยพี่น้องนะครับหลังจากที่ผมได้กินอึ่งค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะสำหรับปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอึ่งไข่อึ่งตัวผู้อึ่งยังนะครับตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาเป็นต้นมาครับผม นะต้นเดือนกุมภา ก็ได้กินแล้วนะครับสำหรับปีนี้ได้กินเร็วครับผมนะเพราะว่าพายุมันซัดพายุมันอย่างนะครับ สำหรับอึ่งนะครับที่ผมกินนี่เป็นอึ่งเผาพี่น้องนะครับอึ่งเผาอึ่งเผาอึ่งโกรกอึ่งปากขวดเอิ้นได้สามอึ่งครับผมนะผมบ่ได้กินอึ่งย่างเด้อพี่น้องถามว่าอึ่งย่างกินได้บ่พี่น้องทางใต้นะครับทางภาคใต้ทักมาถามนะมันกินได้ครับผม นะมันกินได้ แต่ว่า อึ่งย่างเนี่ยนะฮะถ้ากิน ถ้าเขาเขาไม่รู้จักที่มาที่ไปของอึ่งอ่ะนะธรรมชาติมันจะมักอยู่ตามพวกบ้านเรือนตามพวกเสาไฟฟ้านะครับเพิ่นก็จะไปกินแมงมงแมงเม่าเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดได้อึ่งย่างที่มันมาจากป่าอีหลีเนี่ยก็ก็บ่มีแมงไม้ในตรงนั้นครับผมถามว่ารสชาติต่างกันบ่ผมว่าต่างกันมากเลยนะนะในเรื่องของ สำหรับตัวผมนะครับผมมักอึ่งเผามากกว่านะครับเพราะว่าเนื้อมันเป็นเอ่อยุ่ยๆแล้วก็เนื้อมันเป็นหอมๆนะครับเสียอย่างเดียวคือกระดูกมันแข็งครับพี่น้องนะครับอึ่งอันที่ผมกินนะนะสำหรับอึ่งยางนะอึ่งยางอึ่ง อ่าลายนะครับแล้วก็อึ่งอ่างนะครับเอื้นได้สามอึ่งคือกัน นะครับอันนั้นก็กระดูกมันอ่อนนะครับกระดูกอ่อนแล้วแต่ผู้มัก นะต้มแป๊บเดียวกับเปื่อยครับผมนะ โอ้คักหลายนะสำหรับอึ่งกับช่วงหน้าแล้งนะครับจะแซ่บที่สุดนะครับมันจะมันอึ่งมันจะมันนะช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนแล้วนะครับกับ กลางกลางเดือนพฤษภาแล้ว นะ โอ้บ่แม่นกลางๆละไปปลาย นะครับไปปลายแล้วมันก็เลยค่อนข้างที่จะ เอ่อความ ความแซ่บมันจะลดลงนะครับนะความแซ่บมันจะลดลงบ่ รวมทั้งไข่นะครับไข่ที่มันออก เป็นเยลลี่นะครับเป็นเยลลี่เยลลี่นะครับบางคนบ่ฮู้จักบางคนก็ไปกินนะครับก็แล้วแต่ผู้มักบางคนเพิ่นเพิ่นบ่ฮู้จักอีหลีครับผมนะก็เอาทิมครับผมนะเอาทิมอย่าไปกินนะครับกินไข่ที่มันยังแข็งอยู่นะโอ้อันนั้นเนี่ย นะครับบ่ต้องเอียงมากมายนะพี่น้องอ้าวฮ้อนเอาครับผมนะสำหรับมื้อนี้ก็บ่ต้องเอียงมากมายดอกนะครับขอบคุณหลายๆครับผม นะขอบคุณพี่น้องนะครับนะที่ติดตามนะครับที่ติดตามกันคือเก่านะครับขอบคุณหลายๆบ่มีอย่างไปตอบแทนคือเก่าเด้อเด้อพี่น้องเด้อนอกจากเสียงหัวเราะนะครับม่วนซื่นโฮแซวไปตามแต่ละมือแต่ละเวนคือเก่านะครับขอบคุณหลายๆครับผมอ้าว รสชาติจัดจ้าน พบพ้อกันนะครับมื้อหน้าคือเก่ามันจะมีเมนูอหย่างมานำเสนอแบบแซ่บๆแบบนี้นะครับพบพ้อกันมืออื่นมือตือมือตึงมือต่อๆไปนะครับ เลิกจากงานจากการหรือบ่สั่งกันตอนเที่ยงเด้อพี่น้องนะครับพบพ้อกันทุกมือทุกเวนนั่นแหละนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆขอตัวจากลาพี่น้องเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ